ครับก็สวัสดีสำหรับคลิปนี้ก็ไปต่อกันนะครับ เป็นคลิปที่2นะครับ พอตัวเลขได้มานะครับ วันที่15 มิย63เลขที่ออก ก็มาต่อกันที่วันที่18นะครับ มิย63ย้อนหวยลาวนะครับพี่น้องดูดีๆนะครับทำตามได้ทำตาม <coughs> เลขที่ออกนะครับประมาณนี้ได้ประมาณนี้มาแล้วนะครับ ดูดีๆนะครับ พี่น้องก็ มาต่อกันที่วันที่18 มิย63เลขที่ออก9336พี่น้องสูตรก็คือสูตรนะครับ ก็ตัวเลขที่จับตัวก็บวกแต้มเหมือนเดิมนะครับ บวกกันเหมือนเดิม3ครั้ง9บวก3ได้12อีกนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ได้12 3บวก3ได้6 3บวก6ได้9ก็ได้ประมาณนี้ก็มาบวกแต้มกันต่อนะครับ ที่2ตัวล่างนะครับ3ตัวล่างชุดล่างนะครับ2บวก6ได้8 6บวก9ได้15ได้8กับ5ก็นำขึ้นมาจับคู่เลขที่ได้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็เอาชุดนี้นะครับ2นะครับ6 9สูตรก็คือสูตรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมพี่น้อง ในคลิปนี้ พอแล้วก็8 5นะครับไว้ข้างล่างนี่ครับจับตัวจับคู่ ก็วางกันที่3ตัวคือ2 6 9กันก่อนนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับ ทีนี้จับคู่กันแล้วนะครับจับคู่กันนะครับ นี่นะครับจับคู่เหมือนเดิมนะครับ2 6 9แล้วเราก็เอา8ตัวนี้ครับ8 2 6นะครับมาจับ8เอาตัวล่างขึ้นไปจับ3ตัวบนนะครับฝากไว้ก่อน นี่ครับสูตรก็คือสูตรพี่น้อง8 2 6นะครับตัวเลขน่าจะเป็น ก็8 6 9นะครับ8 6 9ประมาณนี้นะครับ พอได้ประมาณนี้แล้วก็จะเป็น5 2 6นะครับ5 2 6นะครับ5 2 6แล้วก็5 6 9นะครับอีกหนึ่งชุด จะได้5ชุดนะครับ5 6 9ครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง พอได้ประมาณนี้เราก็มาจับคู่2ตัวที่52นะครับ52นะครับนี่ครับ52 56 59นะครับ52ก็56 ครับจะเข้าหรือไม่ก็ดูกันเองนะครับพี่น้อง59นะครับบวกตัวได้ที่82นะครับจับคู่นะครับเหมือนเดิม ก็มาจับที่82นะครับสูตรก็คือสูตรพี่น้อง86นะครับ นี่ครับ86 89นะครับ นี่ได้ประมาณนี้มาแล้วสำหรับคลิปนี้ขอฝาก FC ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมนะครับพี่น้อง เป็นคลิป2ต่อนะครับพี่น้อง ก็จะไปต่อกันได้ไหมพอได้ประมาณนี้จับคู่ต่อมาวันที่18แล้วมิยอมาที่วันที่22เลขที่ออกนะครับวันที่22มิยอพี่น้อง ดูกันดีๆนะครับดูกันทำตามกันได้นะครับลุงไม่หวงนะครับแบ่งปันแนวทางเท่านั้น ตัวเลขคือสถิตินะครับ ก็ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง FC ทุกท่านขอกันมา ก็ add ไลน์เบอร์ก็เหมือนเดิมนะครับที่ลุงของเก่านะครับไม่มีค่าอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้องเท่านั้นนะครับที่จะ อนุโมทนาสาธุมานะครับกับลุงของเก่านะครับขอเบอร์ add ไลน์แล้วก็ขอหมายเลขบัญชีนะครับจะทำบุญร่วมกับลุงก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ถูก หวยลาวนะครับพี่น้องหาซื้อกันไว้ ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางสถิติหวยนะครับ ก็จะมาเป็นที่ตัวเลขที่ออกนะครับวันที่22มิยอ2795นะครับ2795ดูนะครับก็ใช้ดุลพินิจนะครับพี่น้องใช้วิจารณญาณกันนี่ครับ2795ก็บวกแต้มนะครับเหมือนเดิมพี่น้องบวกเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ก็นี่ครับ2บวก7ก็ได้9ครับบวกผิดบวกถูก ดูกันก่อนนะครับ7บวก9ได้16 9บวก5ได้14พี่น้องได้ประมาณนี้แล้วก็บวกแต้มนะครับ บวกแต้ม9บวก6ได้15 6บวก4ได้0ก็ได้มาแล้วนะครับก็ขึ้นมาวาง9 6 4นะครับ ตัวเลข50มาจับคู่นะครับมาจับคู่นะครับ3ตัวเราก็มาบ่งที่964นะครับ บวกไว้พี่น้อง964 964แล้วก็เอา5ขึ้นไปจับ596นะครับ596นะครับ เหมือนเดิม564ตามนี้นะครับประมาณนี้นะครับ3ตัวเต็ง3ตัวโต๊ด ที่096นะครับ096 ก็ไปที่095 เอ้ย 096064นะครับ96ก็064แล้วครับพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้5ชุดนะครับก็2ตัวแต่ก็น่าจะเป็นที่04นะครับ04นะครับก็จับตัวเองตัวมันด้วยนะครับที่เป็นคู่นะครับอย่างประมาณนี้นะครับก็อย่าทิ้งตัวมันนะครับตัว ทิ้งตัวเลขไม่ได้นะครับก็ซื้อเผื่อกันไว้ ก็ไม่หลายคู่นะครับ0406ประมาณนี้แล้วก็09นะครับพี่น้องแล้วก็มาจับกันที่5 4เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นไปจับนะครับ5 6แล้วก็59ตัวเลขที่ออกงวดต่อไป นะครับตัวด้วยนะครับการซื้อหานะครับในตัวเลขใช้ดุลพินิจนะครับ และตัวเลขต่อมาวันที่22นะครับมาที่วันที่25มิยอพี่น้องนี่นะครับลุงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทาง25นะครับหมดที่แล้วก็มิยอนะครับ ตัวเลข นี่นะครับก็สูตรก็คือสูตรนะครับพี่น้องมีผิดมีถูกกันนะครับ ตัวเลขที่ผลที่ออกนะครับ25มิยอ63นะครับวันพฤหัสบดี ที่แล้วมาออก9005จะเข้าหรือไม่เดี๋ยวไปดูกันต่อได้นะครับ ลืมนะครับนี่คือ05นะครับ ก็ตัวเลขก็มันนี้ก็คือ ก็ถ้ามีตัวอยู่ในตัวมาแล้วก็85นะครับก็ไม่เอานะครับก็ถ้าชนมากก็ไม่ต้องนะครับพี่น้องนี่ดูประมาณนี้นะครับตัวเลขนะครับ น่าจะเข้าล่างเข้าบนนะครับสำหรับวันนี้ก็ตัวเลขที่ออก9005นะครับ สูตรก็คือสูตรพี่น้องจับตัวกันได้บวก9บวก0ได้9 0บวก0ได้0 0บวก5ได้5 0ไม่มีค่านะครับพี่น้อง9บวก0ได้9นะครับ0บวก5ได้5 9กับ5นะครับ ก็ตัวเลขขึ้นมาวางที่9 0 5นะครับสำหรับงวดต่อไปคือวันนี้วันที่29มิยอ นะครับพี่น้อง29เรามาตั้งไว้ก่อนนะครับ29จะออกตัวไหนยังไม่ทราบนะครับ ก็จะไปต่อกันได้ไหมสำหรับคลิปนี้นะครับลุงของเก่านะครับลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น จะไปต่อกันได้ไหมก็มาจับคู่นะครับนี่นะครับเอา95เหมือนเดิมนะครับจับไปตามตัวนี้นะครับก็905นะครับ905ก็มาที่9 905ได้แล้ว ก็มีตัวประมาณนี้905 990นะครับ นี่นะครับตัวเลขนะครับมีผิดมีถูกนะครับ ก็มี990แล้วก็905นะครับ งวดนี้ตัวเลขมาน่าจะ ประมาณนี้นะครับก็ได้จับตัวก็ที่990นะครับก็นี่ประมาณนี้นะครับ905ก็990ก็905ก็ได้แล้วนะครับก็มาจับตัวที่590นะครับทีนี้เป็นตัวกลับนะครับ590ครับพี่น้อง590ก็505นะครับ505 3ตัวแตกน่าจะเป็น3ตัวโต๊ดนะครับ ก็มาจับกันที่2ตัวเลขที่ได้ก็มีประมาณนี้55นะครับ วันนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณ55ก็50จะเป็นตัวเก่าตัวใหม่ก็ ให้ใช้วิจารณญาณนะครับ59กลับตัวด้วยนะครับพี่น้อง กลับตัวก็เป็น9ขึ้นไปจากก็เป็น995นะครับก็เป็นกลับตัวในตัวอยู่แล้วนะครับจะออก อย่างไรแบบไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับ9590นะครับ2ตัวนะครับ90นะครับ อีกหนึ่งตัวก็คือ99นะครับพี่น้องจะตอง5หรือตอง9ก็แล้วแต่วันนี้ สูตรก็คือสูตรนะครับใช้ดุลพินิจและใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็น จะไปต่อได้ไหมสำหรับ วันนี้ เดี๋ยวลุงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับงวดนี้ คือก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเลขนะครับที่ลุงจับให้แล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับสูตรก็คือสูตรนะครับมีผิดมีถูกพี่น้อง ใช้ดุลพินิจและใช้วิจารณญาณนะครับทำตามลุงนะครับ ก็ดูกันเองนะครับพี่น้อง ก็ตัวเลขที่จับได้ตัวเลขที่ไปที่มานะครับดูดีๆนะครับทำเองได้ทำเองนะครับทำเองได้นะครับพี่น้อง ครับนี่ครับ ก็จะไปต่อได้ไหมวันนี้เป็นงวดต่อไปนะครับงวด เข้าทุกงวดนะครับ นับมาเป็น5งวดแล้วนะครับ4งวดแล้วนะครับเริ่มต้นจากงวดวันที่11มิย63นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางสูตรก็คือสูตรพี่น้องไม่มีที่ไหนนะครับที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่ลุงลงให้นะครับเป็นสถิติ ดู เพื่อความสนุกสนานนะครับอย่า ลุงไม่แนะแนวทางนะครับให้เล่นการพนันไม่แนะนำนะครับ ก็ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ก็วันนี้สำหรับคลิปนี้ลุงของเก่าขอให้พี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันสำหรับหวยลาววันนี้เราจะไปต่อกันที่ฮานอยนะครับในคลิปหน้า ก็ลุงลงให้วันนี้นะครับตัวเจาะตัวเด็ดตัวเน้นก็มีประมาณนี้นะครับ905 990 590 505นะครับ สูตรก็คือสูตรนะครับตัวเลขนะครับมีผิดมีถูกกันได้นะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ในการรับชมก็แล้วกันนะครับที่ลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมสำหรับคลิปนี้ลุงของเก่า ท้ายคลิปนี้ขอพี่น้องจง โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับผู้เข้ามาติดตามผู้มาใหม่กดไลค์กดแชร์ก็แล้วกันนะครับพี่น้องขอให้โชคดีนะครับ สำหรับลุงของเก่าวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ